วันนี้คุณก็จะมารีวิว เอ่อ รสชาติสีสันและลักษณะของลูกของกิมจูแดงเบอร์สามนะคะ ต้นนี้ เอ่อ อายุได้ประมาณหนึ่งปีแปดเดือนแล้วนะคะ นี่คุณก็เพิ่งห่อเสร็จไปนะคะ นี่ จัดว่าเขาก็ดกอยู่นะคะ กิมจูแดงเบอร์สาม แล้วก็จากที่สังเกตดูก็คือเขาก็น่าจะติดง่ายอยู่ค่ะ เพราะทุกช่อที่เขาออกดอกมาคุณก็เห็นเขาติดเนาะ ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะคะ การดูแลก็ดูแลแบบกิมจูทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้อะไรพิเศษมากนะคะ นี่นะคะ ลูกที่คุณจะมารีวิวนะคะ ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่สวนจะเน้นปลอดสารนะคะ ผิวเขาก็จะแบบ คือเราห่อลักษณะผิวเขายังไงตัวมาเขาจะผิวอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือรุ่นก่อนที่ออกมามีประมาณ สองสาม ลูกนะคะ คุณกินไปแล้วสองลูก ลูกนี้คุณก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะว่าเขาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะผ่าเนื้อข้างในเขาให้ดูเนาะ มาดูพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ดูซิ ดูซิ มาลุ้นพร้อมๆกันเลย ดูซิ อือหือ ป๊าด กรอบเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสียงนี่ดังโบ๊ะเลย โอ้โห ดูเนื้อข้างในเขาค่ะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม ดูเมล็ดเขานะคะ แทบไม่มีเลยค่ะ เนื้อหนามากนะคะ ความกรอบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คุณว่า เดี๋ยวคุณจะดีดให้ฟัง อือหือ เนี่ย กรอบเลยค่ะเนี่ย กรอบแบบฟูนะคะ ข้างใน เนื้อแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ อ๋อ ร่วง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ชัดๆเลย ข้อสังเกตอย่างเนาะ จากที่คุณได้กินมารุ่นที่แล้วก็เป็นเหมือนกันนะคะ คือขอบ ขอบ เอ่อ บางๆเขาเนี่ย ขอบข้างนอกในที่เป็นสีขาวเนี่ย จะเยอะหน่อยเนาะ เขาจะมีแดงๆตรงกลางนะคะ กิมจูแดงเบอร์สามเนาะ ที่สวนอื่นเป็นยังไงบ้างคะ เป็นเหมือนกันไหม เนาะ เดี๋ยวคุณลองชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง จากที่คุณชิมไปสองลูกแล้ว คือเขาจะหวานนำเนาะ เขาจะหวานนำนะคะ กิมจูแดงเบอร์สามอืม ขอบข้างนอกเขาจะติดเปรี้ยวนิดนึง กินข้างใน ข้างในสีแดงจะหวาน อืม กรอบมากเลยค่ะเพื่อน อืม นี่ขนาดเมื่อคืนนี่ฝนตกนะคะ ตกหนักมากนะคะ ฝนตกใส่เขา เขายังมีรสชาติเออยังสัมผัสถึงความหวาน อมเปรี้ยวความกรอบเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกใส่เขาเมื่อคืนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาจะอมเปรี้ยวหน่อย เพราะจากการที่คุณชิมไปสองลูกก่อนหน้านี้คือ เขาจะมีรสชาติหวานนำเด่นนะคะ เด่นอยู่นะคะ กิมจูพันธุ์นี้ เบอร์สามนะคะ แดงเบอร์สาม ฟังเสียง กรอบมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดูผิวสีสันเขา ค่ะ อืม อร่อย เม็ดเขานี่แทบไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> จะมีอยู่นิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อเลยเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่เม็ดนะคะ ตรงเนี้ย เม็ดเขาก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เม็ด เม็ดนิดนึง เนื้อหนามาก อร่อย อืม อ่า คุณว่าน่าปลูกเลยแหละพันธุ์นี้นะคะ อันนี้คือคุณยังไม่ได้ดูแลเขามากมาย เขาดูแลเหมือนฝรั่ง เอ่อ กิมจูไส้ขาวทั่วไปเนาะ การให้ปุ๋ย การ เอ่อ บำรุงอะไรก็เหมือนกันทุกอย่างนะคะ อืม ดูเนื้อเขาค่ะ เนื้อเขาสวยมาก โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ